จากสถานการณ์มหาอุทกภัยที่พัดถล่มอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทำให้หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมสูงอย่างไม่ทันตั้งตัว บ้านเรือน ร้านค้า และโครงสร้างพื้นฐานได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง หนึ่งในผลกระทบสำคัญคือ ระบบไฟฟ้าที่ต้องตัดกระแสเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ส่งผลให้ชุมชนจำนวนมากจมอยู่ในความมืดตลอดคืนที่ผ่านมา เพื่อเร่งบรรเทาผลกระทบและฟื้นฟูสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน PEA ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศกว่า สองพัน คน เดินทางเข้าพื้นที่หาดใหญ่ทันทีที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย โดยภารกิจหลักคือ ตรวจสอบหม้อแปลง เบรกเกอร์ มิเตอร์ ระบบส่องสว่างในบ้าน โดยได้ดำเนินการซ่อมแซมและเปลี่ยนใหม่เพื่อให้ปลอดภัยก่อนใช้งาน
ครั้งนี้มากเลยค่ะ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวี ไม่เหลืออะไรเลย ไฟมาได้ดีค่ะ ดีมากเลย ขอบคุณการไฟฟ้าภูมิภาคที่มาช่วย ไม่มีไฟไม่มีน้ำมันลำบากมากเลย
ทีนี้จุดๆที่ติดอยู่แปดคืนค่ะ สามสี่คืนแรกไม่ได้กินอะไร เพิ่งจะได้มากินตอนหลัง ขอบคุณการไฟฟ้าหน่วยงานทุกหน่วยงาน ขอบคุณมากที่ได้มาช่วยพวกเราค่ะ
ครั้งนี้หนักกว่าเพื่อนครับ น้ำเหลือสามขั้นบันไดขึ้นชั้นสองพังระเนระนาดเลย ผมขอขอบคุณผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะที่ออกมาตรการแบบนี้ ดูแลเกี่ยวกับการจัดการเรื่องไฟฟ้า ก็รู้สึกภูมิใจอย่างหนึ่งว่าการไฟฟ้าไม่ทิ้ง พวกเรา
PEA ยืนยันว่าจะเร่งดำเนินการเต็มกำลังเพื่อให้ทุกพื้นที่กลับมามีไฟฟ้าใช้อย่างปลอดภัยเร็วที่สุด พร้อมเตือนประชาชนให้ระมัดระวังการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลังน้ำลด และหลีกเลี่ยงการสัมผัสสายไฟที่อาจชำรุด หากเกิดเหตุหรือมีข้อสงสัย สามารถสอบถามพนักงานในพื้นที่ที่ปฏิบัติงาน ชาวหาดใหญ่ยังคงเฝ้ารอแสงจากหลอดไฟดวงแรกที่จะสว่างขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ หลังพิบัติภัยครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด